สำหรับใครที่รักรถต้องติดตามข่าวนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะพาไปชมการเตรียมจัดงานแสดงรถคลาสสิกที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งงานก็จะมีขึ้นไปจนถึงวันที่ 28-30 พฤศจิกายนนี้ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยภาคธุรกิจโรงแรมก็คาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นสูงนะคะร้อยละ
ค่ะ
15-20 ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
รถเชฟโรเลตโคเวตสติงเรย์ปี 1963 สัญชาติอเมริกันคันนี้ เป็นหนึ่งใน 50 คันที่จะเข้าร่วมการจัดแสดงรถคลาสสิกในวันที่ 28-30 พฤศจิกายน ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งถือเป็นกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศให้กลับมาคึกคักมากขึ้น โดยเจ้าของรถรายนี้เห็นว่าการจัดแสดงรถในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีความหลงใหลรถคลาสสิกได้ไม่น้อย โดยครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นการจัดแสดงรถอเมริกัน ซึ่งแตกต่างจากเดิมที่มีการจัดแสดงเพียงรถยุโรปเท่านั้น
คน ทั่วอเมริกาหลั่งไหลมาดูงาน Pebble Beach เช่นกันครับ งานเทศกาลรถคลาสสิกแห่งเมืองหัวหินนะครับ เราจัดมาเป็นปีที่ 12 แล้วนะครับ คนที่เล่นรถคลาสสิกก็จะรู้ว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว ก็ใจจดใจจ่อจะเอารถสวยๆของเขามาโชว์นะครับ ก็เป็นงานที่รับความสนใจที่สุดในประเทศ เป็นงานรถคลาสสิกนะครับที่คนทุกคนเนี่ยสนใจแล้วก็ตั้งใจจะมางานนี้มากเลยครับ
ขณะที่ธุรกิจโรงแรมยังคาดหวังถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าร่วมเทศกาลรถคลาสสิกที่หัวหินเพิ่มขึ้นร้อยละ 15-20
เราก็คาดการณ์ไว้ว่า <coughs> งานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนไทยรู้จักโรงแรมเซ็นทาร่ารู้จักหัวหิน และรู้จักแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ เป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการเพิ่ม target ต้องการเพิ่มจำนวนลูกค้าเนี่ยมาหัวหินนะครับจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้เป็นหัวหินนะครับ
การจัดแสดงรถคลาสสิกนอกจากจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว รายได้ส่วนหนึ่งยังนำมาใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคมอีกด้วย โดยมอบจักรยานให้แก่โรงเรียนในต่างจังหวัด และรายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่าย จะมอบให้แก่มูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่อไป
ใครสนใจก็ต้องไปชมที่อำเภอหัวหินนะคะรอในช่วงของปลายเดือนหน้า
ค่ะ